หกราศีช่วงนี้จะรวยมากเงินเข้าล้นมือเงินออกคุ้มง่ายหมุนสบายคือราศีไหนใช้คุณหรือเปล่าไปเช็คดูการเงินกับหมอเจมดูดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะราศีมังกรการเงินรายรับดีพอสุควรแต่รายจ่ายนอกแผนยังคงเยอะแต่โดยรวมยังพอหมุนไหวราศีเมถุนการเงินรา,รายรับดีกว่าที่คาดแถมรายจ่ายก็คุมได้ดีอีกด้วยพอมีเงินเหลือแก ราศีกรกฎการเงินรายรับมีเข้ามาหลายทางทําให้พอครอบคลุมรายจ่ายได้หมุนไม่ยากราศีสิงห์การเงินถือว่าน่าพอใจรายรับมากกว่ารายจ่ายชัดเจนหมุนสบายกว่าที่คาดราศีพิจิกการเงินกลับมาน่าพอใจอีกครั้งรายรับมากกว่ารายจ่ายชัดเจนหมุนไม่ยากราศีธนูการเงินหน้าพอใจรายได้จากการลงทุนไปครั้งก่อนเริ่มส่งผลดีกลับมาบ้างแล้ว เช็คดวงการเงินทั้ง12ราศีได้ที่ Facebook เด็ดดวงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะรู้ทันดวงก็รับมือทัทนดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวงเช็คดวงแม่นๆกับเมอแจมดวงเด็ดเด็ดดวงมีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไงเช็คโชคลาภความรักการงานการเงนินสุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วงส10คำถามเพียง199บาทเท่านั้นรู้ทันดวงก็รับมือได้ทันการันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวงสนใจแอดไลน์สแกน QR Code คตบนหน้าจอได้เลยค่ะหรือโทร0809979665 0809979665